ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้มีการวางแผนค่ะหารือเรื่องของมาตรการในการป้องกันการทุจริตค่ะ โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพร้อมด้วยเครือข่ายนะคะร่วมกันหารือกับส่วนราชการในจังหวัดภูเก็ตค่ะในหัวข้อตกลงร่วมกันวางมาตรการป้องกันการทุจริตในพื้นที่ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้นสองอาคารคอซิมบี้ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตค่ะนายสุขสันต์ประสาระเอค่ะผู้อำนวยการสำนักงานปปช.จังหวัดภูเก็ตได้มีการประชุมหารือร่วมกันกับจังหวัดภูเก็ตนะคะโดยมีผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมโดยในที่ประชุมวันนี้ค่ะมีการติดตามการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐของจังหวัดภูเก็ตค่ะและยังมีการติดตามการจัดทำข้อมูลการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะเพื่อเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ผลของการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของการป้องกันการทุจริตและการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในการบังคับใช้กฎหมายประกอบด้วยกลุ่มเป้าหมายจำนวนหนึ่งร้อยคนด้วยกันค่ะ
สำหรับเป้าหมายของการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการต่อต้านการทุจริตในระดับพื้นที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้แจ้งให้จังหวัดได้ดำเนินการและให้ทุกภาคส่วนร่วมมือในการสนับสนุนจัดกิจกรรมให้หน่วยงานในระดับตำบลเทศบาลและระดับจังหวัดร่วมมือในการขับเคลื่อนเครือข่ายภาคประชาชนโดยมีการประเมินแบบวัดความรู้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกหรือ อี ที ของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ทั้งนี้การประกาศคะแนนนะคะจะเป็นแบบวัดการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะหรือว่า โอ ไอ ที ของจังหวัดภูเก็ตแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยผลคะแนนเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าคะแนน โอ ไอ ที มี สี่ หน่วยงานค่ะที่มีคะแนนลดลงซึ่งจะมีการติดตามดูแลเพื่อที่จะรักษาระดับของคะแนนต่อไปค่ะ